สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Harleydavidson นะครับ Street เจ็ดห้าศูนย์ รถคันนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์เนี่ยต้องบอกเลยว่าวิ่งมาเพียง ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ของแต่งจัดเต็มจัดแต่งอะไรบ้างนะครับ สวยแค่ไหน ห้าพัน แท้ไหม มาชมเลยครับผม มาครับ เลขไมล์คันนี้ครับ ดูนะฮะ วิ่งมานะครับ ห้าพันแปดร้อยสิบสาม กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนี่หัวโช้คเดิมสวยครับ ดูนะครับ ไม่เคยเปิด แผงคอบนเดิมสวยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอย คันนี้คงเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยนะครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมครับ มือเบรกเดิมนะครับ ไม่มีคด ไม่มีงอครับ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะฮะ ชุดสีถังเดิมครับ เป็นสีดำเงานะครับ ไม่มีบุบและลักยิ้ม รอยขนแมวแทบไม่มีนะฮะ คันนี้ต้องบอกเลย เบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิมนะครับ มีตำหนิบ้างให้ดูนี่ เล็กน้อยนะครับ แต่ขอไม่ไม่หุ้มใหม่เพราะว่ามันเป็นหนังเดิมติดรถนะครับ มาด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับนี่ครับ มีขายึดนะครับ เป็นสแตนเลสโอ้โหต้องบอกว่าแน่นหนามากนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับ แทบไม่มีรอยหินเลย คันนี้ได้ยางกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ บังโคลนหน้าเดิมสีเดิมครับ ไม่มีรอยถลอก ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับ ดูนะครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าของบอกใช้ใช้ไปไม่ถึง ห้าร้อย กิโลนะฮะ แล้วก็ขอบล้อด้านหน้านะครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยหินนะครับ ไฟทับทิมอยู่ครบนะครับ ด้านหน้ามาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนี่ เป็นครอบหม้อน้ำแต่งสวยครับเข้าตัวรถเลยคันนี้นะครับ ฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับ กรองอากาศเดิมนะฮะ นี่พร้อมกับโลโก้ เจ็ดห้าศูนย์ ที่ค่ะแขนเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับ ดูยางพักเท้านะฮะ นี่ ห้าพัน กิโลเมตรต้องเต็มแบบนี้ ขาเหยียบเบรกหลังครับ ยางเต็มเช่นเดียวกันนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก ที บี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย เอสตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งเป็นไง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว โอ้โห รอบเดินเบานิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ครับนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบเฉือนกระแทกด้านข้างสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะจานเบรกด้านหลังครับเต็มๆครับเป็นแค่รอยนะฮะดูนะครับนี่จานหลังขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ขอบล้อด้านหลัง ไม่มีถลอกไม่มีรุ่งครับยางด้านหลัง เต็มครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบิกมาพร้อมกับยางหน้าเลยนะครับ บ้านท้ายเดิมสวยครับนี่ไฟไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวคู่หลังเดิมครับรถตัวนี้รถคันนี้มาจากจังหวัดสงขลาเรารับซื้อทั่วประเทศครับผมไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอน ฝั่งซ้ายนะครับนี่ระบบสายพานเดิมครับติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับสามารถใช้กันได้ตามปกตินะฮะแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะ มาครับ ยางพักเท้าฝั่งซ้ายครับเดิมๆเต็มๆแบบนี้ครับ คันเกียร์ครับนี่ไม่มีคดไม่มีงอนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับนี่ คอยเดิมครับนี่ไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับหน้าเครื่องด้านหน้าก็เนียบๆสวยๆแบบนี้เลย ดูนะครับ อ่าครับผมครับมาครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับเพราะนี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้นะครับเอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Harleydavidson นะครับ Street เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้มาพร้อมกับของแต่งเลขไมล์ ห้าพัน กิโลเมตรแท้ สองเก้าเก้า เท่านั้นครับดาวน์ต้นเพียง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับถ้าคุณกำลังหารถ Harleydavidson นะครับสภาพสวยเลขไมล์แท้ มาเลยครับ Thundersuperbike พระรามห้านะครับเรามีรถคุณภาพดีให้คุณเลือกมากมายและรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ